แล้วเจอกันกับเราไดโนเสาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้ไดโนเสาร์คู่รักนี่มีการออกไข่ไปแล้วด้วยนี่ ถึงเทศกาลแห่งความรักนี่ไดโนเสาร์คู่นี้ก็ นี่มี ครอบครัวมาด้วยมีนี่เจ้าตัวจิ๋วสองตัวด้วยนี่ไง แล้วก็ เหมือนวางแผนจะมี คลอดลูกอีกนะเนี่ยทอดไข่ออกมาอีกนะเนี่ยนะ happy ไหม โอ้ย นี่กำลังจะคลอดลูกเลยตัวนี้ไดโนเสาร์สีฟ้ากำลังจะคลอดลูกแล้วนะคะ โอ้ นี่เลย เตรียมพร้อมที่จะคลอดลูกแล้ว นี่ไดโนเสาร์สีฟ้าคลอดออกไข่มาเรียบร้อยแล้วนะ3ฟองแล้วก็มีพี่ ไดโนเสาร์ด้วย2ตัวที่เฝ้าน้องนะนี่ครอบครัวนี้ได้ลูกดกกันจริงๆเลย นี่มีทั้งพี่ที่ไข่ที่พร้อมที่จะแตกออกมาแล้ว แล้วก็นี่ยังสวีทกันโอ้โห มีหน้าละลูกถึงดก สวีทกันจริงๆเลยนี่เลย โอ้โห นอนเฝ้าลูกนอนเฝ้าลูกไปเลย happy มากๆเลยนี่พาลูกมาแอบคลอดอยู่ใกล้ๆกับ สนามหญ้านะ ว้าว ว้าว นี่เหมือนจะคลอดลูกแล้วได้เวลาแล้ว ออกมาเล่นกับน้องเลยแตกแล้วนี่มาเฝ้าน้องอีกตัวหนึ่งนะส่วนอีกฟองหนึ่ง น่าจะยังไม่ถึงเวลาที่จะออกมานะนี่เลย เป็นครอบครัวที่แฮปปี้มากเลยครอบครัวไดโนเสาร์ นี่เลย โอ้โห เพิ่งออกไข่มาไข่ยังสวยสมบูรณ์ทั้ง3ฟองเลยนี่มีพี่ๆคอยเฝ้าด้วยไม่ให้อันตราย กับน้องนะที่คลอดมาใหม่นะเราจะดูแลพวกเจ้านะนี่ส่วนพ่อกับแม่ก็ โอ้โหแฮปปี้กับการ มีลูกหลายๆตัวเลย เราลากันไปก่อนนะไดโนเสาร์ทั้งคู่นะ เราแฮปปี้มากเลยมีลูกเยอะๆเนี่ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คู่เราด้วยนะ บ๊ายบายสวัสดี